สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้วครับ
ค่ะ
กับพอสรีวิวของนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเลฟุกุครับ
แล้วก็ ช็อกโกแลตค่ะ
ให้เพื่อนๆดูดีๆมันเป็นรสอะไรนี่ผมซื้อมา2อันครับรสสตรอเบอรี่กับชาเย็นครับเอ้ยชาไทยครับเอ้ยชาเย็นหรือชาไทยชาเย็นนะครับเอ้ยชาไทยครับ
นี่ค่ะอันนี้เป็นช็อกโกแลตนะ
นี่นะครับมันนิ่มมาก แต่ก็นิ่มไม่เท่าไอเยลลี่เป็ดอะครับ
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นช็อกโกแลตนะ
มากินกันเลยครับ มากินกันเลยครับ
มากินกันเลยค่ะ ตาหายไปแล้ว ขึ้นแล้วค่ะ
อร่อยมากเลยครับ
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
หาซื้อได้ที่ไหนคะ
หาซื้อได้ที่เซเว่นครับเอ้ยหาซื้อได้ที่อะไรก็ไม่รู้ครับ
โรบินสันค่ะ
โรบินสันครับ สองอันนี้ซื้อจากโรบินสันครับ
ใช่ค่ะอันนี้ช็อกโกแลต มีแบบเอลซ่าแล้วก็อยู่ในคอนแล้วก็
ผมไม่อยากกินแล้วครับ
อันนี้ค่ะ
กินแล้วมึนหัว หัวไม่อยากแล้ว
พอรีวิวช็อกโกแลตตัวเองมาบอกว่า
ผมต้องอด
มาเจอกับ
ผมต้องฝืนครับ
พออีกแล้วนะครับ
ผมต้องฝืนครับแต่ป้าผมบอกว่าถ้ากินไม่หมดเดี๋ยวโดนตีเดี๋ยวผมต้องฝืนไปก่อนนะครับ บ๊ายบายแค่นี้แหละ
พอรีวิวช็อกโกแลตมั่ง
ให้ รีวิวก่อนรีวิวนี่อันนี้รูปเอลซ่า รูปอะไรเนี่ยกระต่าย อันนี้รูปหมาโพนี่ครับ ก็ อันนึงของ
แต่พอ
อีกอันนึงของผมครับ
เดี๋ยวกันพอบอกว่ามาเจอกับพออีกแล้วนะครับ ทำนี้เขาใช่ไหม
นี่ครับ นี่ของผมครับคลิปยังไม่จบแค่นี้นะครับ มีนี่ครับ กัปตันอเมริกาครับกินเหมือนช็อกโกแลตเลยก็มันคือช็อกโกแลตอะครับ
นี่มีฮักด้วยนะคะ
มีฮักด้วยครับนี่ให้ดูดีๆ นะครับหูกล้องชัดมากเลยครับ
นี่
เปิดครับเปิดเลย
มีเอลซ่าด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็มีอันนี้อยู่ในคอนแล้วก็มีกระต่ายนะคะ ที่หนูกินไปแล้วก็คือคิตตี้นะคะ
ดูนี่นะ อันนี้คือขนมที่3นะครับ นี่อันนี้คือฮักนะครับ
มากินกัน
แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวพันไม่กินแล้ว อันนี้คือมดเอ็กครับมดแดงมดเอ็ก ไอรอนแมนอันนี้
เดี๋ยวหนูจะกินกันนะคะ
ก็ไอรอนแมนนะครับ ให้ดูหมดเลย ให้ดูพร้อมกันหมดเลย
นี่ค่ะ นี่ของหนูจะเป็นแบบนี้แกะมาเป็นอย่างนี้นะคะเมื่อกี้ของปลอมยังไม่ได้แกะ นี่ค่ะโหนี่ชัดๆเลยนะคะ
นี่นะคะ
นี่ค่ะ
นี่คือ เห็นไหมครับเห็นไหม
นี่ค่ะโหนี่ชัดๆเลยนะคะ
นี่
เดี๋ยวเราจะมากินโหนี่นะคะว่ารสชาติมันเป็นยังไงรสชาติมันเหมือนกันนะคะ โอ้ไม่กล้ากินมันน่ารัก เก็บไว้ที่เหลือดีกว่าไม่เอาแกะแล้ว โอ้ปกป้องมัน <laughs> เป็นช็อกโกแลตมันปกป้องมันได้ไง นี่เป็นของนี้ค่ะ เป็นของ เลยนะ
นี่ของ
ของลุงมิสันนะคะ
อุ้ยอุ้ยบิดได้บิดได้
นี่ค่ะเดี๋ยวกินเร็วนะคะกินอะไรมันดีกินเขามันนะคะ
แม่ ยัง
ยัง
อีก หนู
โอ้
3 นาทีละ จะอย่าเพิ่ง หนูจะรีวิวทีละอันเนี่ยรีวิว3 อันแล้วนะ
โอเค
เนี่ย
ก็ยังไม่ได้แกะนะคะเป็นอย่างนี้นะคะข้างหลังดูข้างหลังค่ะ
เลฟูจิ เนี่ยครับที่เหลือผมจะไม่กินนะครับผมจะเอาไปเก็บให้ป้ากินนะครับ ให้แม่กับพ่อป้ากิน
อยากกินแต่ไม่กินอะไรวะ
แป๊บนึงนะคะ
ไม่ค่ะอยู่ในคนนะคะ อร่อยมาก โอ้ หักเลย ข้ออร่อยมากเลยค่ะ
เออวันนี้เรียกฟูฟูมาชิมดิ ปิดได้แล้ววิดีโอลูก
นี่ค่ะ
ยัง
มันหัว
โอ้โห เอามา เอาขยะใส่ถุงนี้
ไหน
นี่ถุง
ค่ะของหนูก็จะเป็น
ขยะค่ะเอาขยะใส่ถุง
โน้นอันนี้นะ
อร่อยดีในฟูกัว
ของอันนั้นก็ไม่รู้ โอเคค่ะ
นะคะ
แล้วก็ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง
หนูจะให้ดูนะครับบางอย่างที่ผมเอามาจากโรงเรียนครับครูผมให้ครับ นี่ก็คือ เห็นรูปไหมครับอันนี้คือรูปโรงเรียนผมเองครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือ ผมครับ นี่คือผมนี่เห็นไหมครับ นี่คือผม เอ้ยเดี๋ยวมึงมานั่ง นี่คือผมนะครับ
พอบอกชื่อ แต่ละคน
โอเคครับนี่นะครับ เห็นไหม เนี่ยอันนี้คือผม
แล้วพอดก็บอกชื่อเพื่อนด้วยดิ
นี่คือผมเอ้ย รีวิวอยู่ นี่คือผมนะครับ ที่ผมไหนเห็นไหม ยิ้มเลยนะ โอเคนี่คือนี่เพื่อนที่รักผมนะครับ นี่ก็คือฮาคิสุดป่วนไม่ใช่ ฮาคิไม่ได้ป่วน นี่ยืนริมสุดเลยนะ เห็นไหมผู้ชายเนี่ย แล้วก็ คนที่สองนี่คนปกพอ
สีฟ้าเลย
แล้วก็คนนี้
กินช็อกโกแลตไปแล้วก็ถุย
ฮะ
ติดคอ